ขอต้อนรับเข้าสู่ CKissZ Play นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Call of Duty Black Ops เจ็ด อีกแล้ว วันนี้จะมาเล่นโหมด End Game นะครับ คลิปนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ สาม part เหมือนเดิมเหมือน Call of Duty Modern Warfare สาม โหมดซอมบี้นะครับ วันนี้จะไปด้วยตัวละคร Operator Saveri นะครับ ตัวใหม่เลย มันมีให้เลือกอยู่ สี่ สล็อตนะครับ สล็อตแรกเลเวลหกสิบ แล้วสเลตสเลตอะไรล่ะ สล็อตสองนะครับ เลเวลใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโซนหนึ่งถึงสี่มีอะไรกันบ้างนะครับ part นี้จะเป็นโซนโซนหนึ่งก่อนนะครับ loadout ก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับ หลังจากเลือก loadout แล้วเราไปเลือกนะครับโหมด End Game มันจะอยู่ในโหมด Co op Campaign นะครับ รู้สึกว่าแผนที่จะใหญ่กว่า Modern Warfare สาม Zombie ด้วยนะ เรียก เอ็ม ดับเบิลยู ซี ก็ได้นะ แล้วก็ตัว gameplay นะครับจะต่างจาก เอ็ม ดับเบิลยู ซี ก็คือเวลาเราทำภารกิจเนี่ยเราจะได้ค่าเอ่อ Combat Rating ด้วยนะครับ Combat Rating สูงสุด หกสิบ นะ เหมือน Borderlands นะนะนะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูโซนหนึ่งนะครับว่ามันมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างนะครับเนี่ยครับโซนทั้งหมดภาคนี้จะมีอยู่ สี่ โซนนะครับ จากปกติที่จะมีอยู่ สาม โซนในโหมดซอมบี้ของภาค Modern Warfare สาม เอ็ม ดับเบิลยู ซี นะครับ มาแล้วนะครับ เรามาพร้อมกับเอ่อ Hive อ่านถูกป่ะ ครับ วันนี้ผมกดโซโล่อีกแล้วนะ ไปพร้อมกับเลเวลหนึ่งนะครับ มาแล้วเลเวลศูนย์เลยดีกว่า อ่า นี่นะ map ทั้งหมดก็จะมีอยู่นี่ครับ ความกว้างของ map นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูโซนแรกกัน ผมจะลงด้วยเอ่อเฮ้ย เอานี่ดีกว่า ลงเลยลูก เฮ้ยอ้อ เจ็บ นี่ครับ สีฟ้านะ ตรงนี้
Indicating waypoint.
สีฟ้ามันก็จะได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จะได้ combat rating เยอะกว่าสีเขียวนิดนึงนะครับ มาครับ มากดตรงนี้รับภารกิจ
There's a guild shipping container nearby.
เอ๊ะ เหมือน เอ็ม ดับเบิลยูซี เลยครับโอเค
Get to it before they do.
let's go ภารกิจอยู่ใกล้ๆนี้ครับ Shipment Locate Guild Cargo Container ไป ไป เนี่ย ผมเอาซิป ผมเอาอ่า slingshot มา เรียกถูกป่าวะ Grappling Gun นะครับ มาละ มาละ นี่ อันนี้ปืนสีม่วงนะ ได้มาจากรอบที่แล้วนะครับ มันก็จะแรงกว่าหน่อย เพราะมันเป็นปืนม่วงนะ นี่ครับ ไปครับ เปิดครับ
The guild isn't gonna let this go.
เรื่อง Equipment เนี่ย เราเอ่อตัวละครเราเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้ ปืนสองเปลี่ยน ปืนอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเราแบบว่าอัปเกรดเลเวลไปถึงจนถึง เอ่อ ปืนทองแล้วนะ ติด มานี่เลย เฮ้ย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  ตอนนี้ยังยังไม่กล้าบวกนะตัวละครบางเกินเว้ยแหลก ไม่
Inbound grenade.
ระเบิด โอ้ยโอ้ยก็แตก อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนั่นน่ะ วันนี้เลย เฮ้ย ระเบิด อ้าวมันตายแล้วเหรอ โอ้ยอ่า ลืมไปนะภาคนี้ไม่มีพาราชูต มีแต่วิงสูตร โอ้ โอ้ โอ้ตาย ตาย เนี่ย combat rating drop ด้วย ปืนม่วงก็จะแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ระเบิด โอ้ย โอ้ย อ๋อลืมบอกไปถ้าเราตายแล้วของจะหายหมดนะ เป็น extraction shooter นะครับ ถอยไป ถอยไป เดี๋ยวก่อนฆ่าให้หมดก่อนแล้วค่อยเปิดตู้ ไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ฟาร์ม
Shoot the drone.
ตู้ไปก่อนนะครับ อ่า อ่า อ่าโดนช็อตโอ้ย โอ้ยช็อต โอ้ยช็อตโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยใครโยนมาวะ reload โอ้ย เวนนี่ ดูมันโยนดิโอ้โหโอ้โอ้โอ้ เอ้ย อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ย เรียบร้อยฮะ
I know you'll put it all to good use.
ตอนนี้เนี่ยฮะเวลา combat rating ขึ้น เราก็จะสามารถ up level ได้นะของห้าแล้วกันนะครับอ้าวกดเลขสี่อีกโอเวน โอเค ที่ต่อไปใกล้ๆนี้ ไป Toxic Field ไป
That's our objective.
Toxic Field นะครับ จะคล้ายๆ Modern Warfare สามในที่ให้เรา
Designating objective.
ยิงแต้มสิวในบ้านซอมบี้ครับ คล้ายๆกัน อืม เนี่ยฮะไม่ต้องทำภารกิจเลเวลก็ขึ้นได้ ขอเลขห้าแล้วกันนะครับ โอ้ย มาแล้ว Toxic Field นะครับ
Toxins emitting from something.
หนึ่ง
Toxin sources identified.
มีกี่อัน มีแปด อัน
I don't see vents! I see weeds!
ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ย สอง ไปแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้เออ
Toxin vent destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่งเข้าเกมมาพี่จะ exfil แล้วเหรอเขาจะ exfil ในโซนแดงนะครับ ก็คือโซนแดงจะเป็น โซนแดงจะเป็นโซนนี้นะครับโซนสี่
Toxin source eliminated.
โอ๊ย
Vent destroyed.
เอ็ม ดับเบิลยู ซี จะเป็นยิง ยิงสิวยิงสิวในบ้านนะครับแต่ภาคนี้จะเป็นแบบยิงดอก ทำให้บ้านไม่ดอกนะครับ อยู่ไหนวะ ซอมบี้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ข้าม เนี่ยเจอแล้ว
Toxin vent destroyed.
เหลืออีกสาม
Vent eliminated. The toxin's dissipating.
เหลืออีกสอง หนึ่งดอก
Toxin source eliminated.
เหลืออีกหนึ่งดอก ไปครับเสร็จแล้วจากนั้นบอสมันก็จะเกิดนะครับ
Toxin vent destroyed.
บอสน่าจะเป็นด็อบ
You can hear me. There's something big headed your way.
บี้ มาแล้วครับด็อบบี้แก๊ส เดี๋ยวรอใช้ทีเดียว โอ้ยติด ไปครับ ตายเปล่า ไม่ตาย เอาไปไหนไปไหนไปไหน บอสด็อบบี้ ตายยัง ตาย
Quarantine zone secured.
เลเวลได้สี่แล้วตอนนี้
I know Avalon.
ผมว่าจะได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้ว เอาเป็น Peacekeeper แล้วกันนะ ไปครับ Activity ต่อไป มาแล้วฮะมาถึงยังไว
There's a guild strongbox nearby. Let me crack it open.
ผมว่าบอทเอาเอาเอาขว้างแฟลชใส่ตัวเอง เอาเอาเอาเดี๋ยวรอคิวไอ้พวกนี้ก่อน ตุยอยู่ไหนอีก เฮ้ย ขับรถขับรถ เออเออไปพอ <laughs> มา
Working on the combination.
ภารกิจโหลดกล่องนะ
Shit, you got company.
ยังจะเล่นมุกนี่เหรอ เอ้า ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร โอ้ยเออ โอ้ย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 ไม่ตาย ไม่ตาย
You got more incoming.
อืม มันตามผมมา เฮ้ย ตาย สล็อตคาโม โอ้ยหุ่นยนต์ เรียบร้อยฮะ
Keep hide on the kill.
มันง่ายมากเลย ไป มาถึงแล้ว เร็วมากโอ้ บุ้ม
And get us access.
ครับไปครับ
Biodata acquired.
Assignment
Scientist died of his own toxin.
Concept accepted
Let's use his biodata to access Sky Control.
Override Sky Control Terminal เนี่ยไปอย่างเร็วเลยดีกว่า โอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย What the เออผมรู้สึกว่าเสียง skill มัน bug อะดีนะครับผมมา override บ้านหลังนี้ก่อน ไม่งั้นเราได้ทำสอง quest ในที่เดียวกันแน่ โอ้ไกลเลยนะ ระหว่างนี้เราสามารถทำภารกิจอื่นเพิ่มได้นะ ผมเลือกเป็นห้านะ โอเคนะครับภารกิจ ใกล้ๆนี้ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงภารกิจสีฟ้า ซอมบี้เกิดนะครับ งอกซอมบี้ก่อนเลย เอองอกว่ะ Dog นะครับ D A W G dog วิธีการพิมพ์คำว่าหมาแบบหลบลิขสิทธิ์นะครับ dog เดี๋ยวนะหมามีลิขสิทธิ์ ผมควรเปลี่ยนปืนอีกแล้วครับนี่อันนี้ดีกว่า เอ็ม พี ซี นะครับตรงนี้จะมี checkpoint นะเดี๋ยวมาดูภารกิจ checkpoint กันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนั้นคือภารกิจหลักเรานะจะตกข้างหลังนี่พอดี เลยเพราะงั้นก่อนจะไป
Crash site located.
เราจะเก็บเคลียร์ checkpoint ก่อนนะ เฮ้ย เอ้ย ถอย โอ้ย มานี่ มานี่เฮ้ย อยู่ข้างบนนี้ตัวหนึ่งเก็บก่อน หลบทำไม มาเรียกพวกมาช่วยนะครับ โดรน โอ้ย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 
Enemy grenade!
ใกล้ตายครับใกล้ตาย ทั้งคู่ headshot ปึ้ม ดิวมอโบนัส low health เรียบร้อยฮะ checkpoint ไปฮะ ถึงแล้ว ลงมา เราก็กดโหลดอีกรอบนึง ไป
Tap your C-Link in so I can upload the data. Upload initiated. Hold the guild off while I get all the sample data.
ไม่น่าเลือกปืนนี้มาเลย ผมอยากชิบหาย
I'm
โดน บุ้ม ถอย ถอย ไป โอ้ย ระเบิด อ่ะ อ่ะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเลเวลเต็มสิบนะครับ จะ skill จะ up ทันทีเลย damage บวกหนึ่งคูณหนึ่งนะ ปืนที่เราใช้ก็จะแรงขึ้นละ อ่า ยิงยิงง่ายขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ ไป ไป
Tossing Semtex grenade.
โอ้โห <laughs>
Inbound grenade.
ตาย ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดอ๋อ เก้าสิบสี่แล้วตอนนี้ เคลียร์ก่อนนะ หนึ่งแม็กสามตัวนะครับแรงกว่าปืนเขียวอยู่แล้วแหละ ใครยิง ใครยิงเหรอ ตาย เรียบร้อยฮะ
Guild does not tolerate petty theft.
ดีก่อนเร็วขึ้น
Wait, you're judging me now?
You'll get what's coming to you. I'll see to that personally.
Transmission restored.
โอเคนะครับ ตอนนี้วิ่งเพลิน ตอนนี้มาถึงภารกิจสุดท้ายของเอ่อโซนหนึ่งที่ผมจะทำใน part นี้แล้วนะครับ ภารกิจก็คือโหลดหุ่นนะ
Thompson, if Avalon's gonna survive, we've gotta shut it down.
ผมเรียกมันว่าโหลดหุ่นเนี่ย
Override the quad to stop the gas.
ภารกิจนี้เราจะได้ ยิงซอมบี้
Vitals are spiking.
แบบเพียวๆเลยนะ
The gas is getting to you.
โอ้ยโอ้ยตก อ่ะ หอยทะเล
Using point turret.
หอยทะเล
The override needs a restart. Your vitals are through the roof.
ไป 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 เวลขึ้น เฮ้ย แมกเลอร์ แมกเลอร์
Override stopped again.
แมกเลอร์
Re-
Vitals are spiking.
บึ้มไปดิ
Check you now.
โลตอ
Override's almost done. Whatever happens, stay close to the quad.
หอยทะเล โอ้ Reload speed เป็น speeding
Override complete. Gas is subsiding and Avalon can breathe easier.
เสร็จแล้วภารกิจ เรา ตอนนี้เวลาเกมเหลืออยู่ สิบสาม นาที โอเค เราไป Exfil กันเลยดีกว่าครับ
Designating objective.
ไปฮะ
Exfil's on the way. Hang tight and keep the L Z clear.
Exfil
V TOL needs a clear L Z for exfil.
ดูเหมือนทีมงานเขาจะใส่ใจซอมบี้มากกว่าคนอีกนะเนี่ย ซอมบี้เยอะมากฮะ แค่ Exfil ก็ได้เวลแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยฮะพอเราฆ่าครบหมดแล้วเดี๋ยวบอสมันก็จะเกิดนะครับ เราฆ่าบอสก่อน แล้วเราถึงจะไปได้
Heads up, you've got company at the L Z.
Credo Champion นะ มันก็คือแม็กเลอร์นั่นเอง
Zone's clear. V TOL's touching down.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ exfil ไปแล้ว
You saw some shit today.
โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับโหมด End Game ของ Black Ops เจ็ด หรือโหมด Co-op Campaign ในภาคนี้นะครับ ภารกิจในโซนหนึ่งนะครับ part ต่อไปจะเป็นภารกิจในโซนสองนะฮะ เป็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ